ทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เนี่ยนะครับก็ยังมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองและจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรวมถึงดูแลความมั่นคงด้านไฟฟ้าในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมติดตามจากรายงานพิเศษและผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ณ ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินอุทกภัย ตำบลผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง และบริเวณวัดศาลาปูนวรวิหาร ตำบลท่าวาสุกรี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายใต้กิจกรรม PEA ขอร่วมส่งกำลังใจให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัย จากพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ โดยมอบถุงยังชีพให้ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลป่าโมก ตำบลบางปรากฏ ตำบลผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง จำนวน เก้าร้อย ครัวเรือน และในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จำนวน หกร้อย ครัวเรือน ที่ผ่านมา PEA ส่งพนักงานลงพื้นที่ยกระดับมิเตอร์ให้พ้นน้ำท่วม แก้ไขระบบไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายจำนวนกว่า แปดพัน เครื่อง เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมแนะนำประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด ให้ใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย อาทิสวมถุงมือและรองเท้ายาง เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกน้ำท่วมเปียกชื้น ให้ช่างไฟฟ้าที่มีความรู้ความชำนาญตรวจสอบความปลอดภัยก่อนใช้งาน ปลั๊ก สวิตช์ และสายไฟที่ถูกน้ำท่วมแช่ขัง ต้องมั่นใจว่าไม่มีสิ่งตกค้าง เช่นโคลนหรือเศษไม้ในอุปกรณ์ดังกล่าว หรือตรวจสอบให้แน่ใจว่าแห้งสนิท หากเป็นสนิมต้องเปลี่ยนเป็นต้น
ก็จะเข้าไปดูว่าไฟฟ้าภายในของผู้ใช้ไฟเองเนี่ยมีสิ่งใดที่จะต้องปรับปรุงบ้างภายนอกของการไฟฟ้าเองนะครับก็ได้มีการตรวจสอบและบำรุงรักษาอย่างมั่นคงในปีหน้าเนี่ยจะติดตั้งมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับสามารถที่จะอ่านหน่วยเป็นบลูทูธในระยะ สี่สิบ เมตรได้เลยเหตุน้ำท่วมหรือเหตุอุทกภัยตรงไหนปั๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปวิ่งลักษณะฉุกเฉินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเข้าไปติดตั้งแผงไฟฟ้าเองเนี่ยซึ่งสามารถแยกวงจรนะฮะทั้งชั้นล่างชั้นบนในการใช้ไฟของของผู้ใช้ไฟถ้าหากเกิดเหตุในปีหน้าอีกสามารถจะใช้ดูแลป้องกันตัวเองได้
หากพบเสาไฟฟ้าล้มหรือสายไฟฟ้าอยู่ในน้ำห้ามจับและห้ามเข้าใกล้ ให้แจ้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ หรือโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง